สวัสดีครับทุกคนวันนี้ตลาดบ้านเรา ออกมาด้านนอกนะครับผมออกมาจากตลาดแล้วครับผมก็วันนี้จะมาแนะนำอีกร้านหนึ่งนะครับผม ซึ่งนั่นก็คือ ร้านข้าวมันไก่นะครับผม ครับวันนี้ก็ไปรู้จักกับเจ้าของร้านเลยนะครับผม
แม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับผม
ตี ร้านข้าวมันไก่แม่ทวินค่ะอยู่หน้าโรงเรียนผินค่ะผินสราพัฒนาบ้านหนองกองหมู่4ค่ะตำบลนาบ่อคำอำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ
ครับผมตอนนี้พี่กำลังทำข้าวมันไก่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะการจะทำข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ของเราเป็นข้าวมันไก่สูตรโบราณนะคะหุงด้วยถ่านค่ะเตาถ่านดงถ่านนะคะ
โอ้ครับผม อืมครับผม
ข้าวจะเป็นแบบโบราณค่ะ
จ้ะ
อืม
อ๋อครับผม
ข้าวโบราณนะคะ
อย่างนี้เนาะ
ข้าวมันไก่เป็นแบบนี้นะคะ
จ้ะ
ข้าวเราจะไม่ใช่หม้อไฟฟ้าจะอร่อยหอมนุ่มเด้งค่ะ
อ๋อครับผม ครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปทางบนเนาะ
ได้ค่ะได้
ตอนนี้ก็ อ่า ร้านข้าวมันไก่ของพี่เขานะครับผมก็จะเป็น แบบรถนะครับผมรถสามารถเคลื่อนที่ย้ายไปขายตามจุดต่างๆนะได้นะครับผม ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็จะเป็น ข้าวมันไก่ที่เก๋ไก่มากนะครับผมก็จะอยู่บนรถนะฮะ โอ้ตอนนี้ พี่เขากำลังทำข้าวมันไก่นะครับผม
ไก่เราก็จะหมัก3 ชั่วโมงเต็มนะคะจะนุ่มเด้ง อร่อยเนื้อจะนุ่มค่ะไม่แข็ง
ครับผม
ของเราจะหมักก่อนนะคะ
โอ
หมัก้ ไว้3 ชั่วโมงแล้วก็แช่ค่ะแช่ตู้เย็นไว้
หมักไว้3 ชั่วโมง ครับอ๋อกำลังใส่กล่องไป อันนี้ลูกค้าสั่งกี่กล่องครับผม
วันนี้สั่ง3 กล่องค่ะ
สามกล่องโอ้ครับผม
ก็มีออเดอร์เรื่อยๆค่ะ
ครับ
เกียร์ก็จะเงียบหน่อยนะคะ
ช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอมก็จะเงียบหน่อยเนาะ
ค่ะ
ครับผมก็แต่ก็ยังมีลูกค้ามาสั่งเรื่อยๆนะครับผม
ค่ะขายได้เรื่อยๆ
ครับตอนนี้ทางพี่เขาก็จอดรถขายข้างๆถนนนะครับผมก็จะมีรถวิ่งเสียงดังนิดหน่อยนะครับ
หน้าโรงเรียนเด็กเล็ก มาทานได้นะคะไม่ใช่มีข้าวมันไก่อย่างเดียวนะคะมีอาหารตามสั่ง
โอ้ อ๋อมีอาหารตามสั่งด้วยมีก๋วยเตี๋ยว
มีก๋วยเตี๋ยวใช่ค่ะ
มีอาหารตามสั่งมีพวกผัดกะเพราอย่างนี้มีไหมฮะ
ใช่ค่ะกะเพราหมูสับหมูกรอบไข่ดาวคะน้าหมูสับหมูกรอบค่ะ
อ๋อครับผม
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวค่ะมีต้มยำน้ำใส
อืมครับผม
ทานกันได้หลายอย่าง
ครับดูสิครับ
น้ำจิ้มเราสูตรเด็ด
เนื้อไก่เยอะมากเลยครับผม
ราคาย่อมเยานะคะ 35 บาทเอง
กล่องละ 35 บาทนะครับ
ค่ะ
35 บาทนี่ไม่แพงนะครับสำหรับกล่องข้าวมันไก่นะครับ ดู
เน้นๆเนื้อแน่นๆ
ข้าวเยอะเนื้อแน่นเต็มกล่องเลยครับผม สุดยอดเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงพวกก๋วยเตี๋ยวพวกอะไรเนาะ
ใช่ค่ะเครื่องปรุงพวกก๋วยเตี๋ยว
ครับผม
เป็นซุป
ตอนนี้ลูกค้าก็ มารับแล้วเนาะ มารับข้าวมันไก่แล้วครับผม อันนี้ก็จะตักน้ำซุป
น้ำซุปหม้อน้ำซุปหม้อน้ำก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ครับผมนี่คือก็จะเป็นหม้อน้ำซุปนะครับ
เท่าไหร่คะ 105 บาท ข้าวเราจะ ไม่ต้องกลัวในด้านน้ำมันเพื่อสุขภาพ เราจะตะแคง
ครับผม
อบไอ้น้ำตะแคงเอา น้ำมันออกหมดลูกค้ากินไม่ต้องกลัวเกี่ยวกับการอ้วนเพราะเราหลีกเลี่ยงการหุงหม้อไฟฟ้าเนาะ
ครับผม
หม้อไฟฟ้านี่มันจะ เอาออกไม่ได้ค่ะอยู่ในนั้นหมดทุกอย่าง
อืม
<laughs> เป็นน้ำมันเป็นข้าวจะไม่ถ้าเราหุงไม่เนียบจริงข้าวก็จะไม่นุ่มเด้งนะ เพราะว่าหม้อไฟฟ้ามันจะแฉะง่าย
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับผม
เกี่ยวกับ อันนี้มันเป็นสูตรโบราณ
สูตรโบราณเนาะ
ค่ะหุงเตาถ่าน แล้วใช้ดงเอา
ครับผมใช้ดงเอา
พอดงเสร็จ เราก็จะมาขึ้นเตา อบไอน้ำให้มันร้อนอยู่ตลอดเวลาจะ
ครับผม
ทำให้น้ำมันมันออกจากข้าวอะค่ะ
ครับ
คือ กินเพื่อสุขภาพไม่ต้องกลัวนะบางคนทานแล้วกลัวอ้วนอะไรอย่างเงี้ยจริงแล้วข้าวเราจะ
อืม
แห้งแก่งเลยล่ะค่ะน้ำมันก็จะไหลมาอยู่ตรงนี้เราก็จะตักออก
อ๋อคือน้ำมันจะไหลตรงนี้
เราก็จะน้ำมันไก่ไว้ไปหุงข้าววันต่อไป
อื
ค่ะ ข้าวเราก็จะแห้ง
ม
นุ่มเด้ง
ครับข้างบนนี้ก็เริ่มแห้งเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะไหลลงไป
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็มีน้องมาสั่งข้าวมันไก่นะครับผมสวัสดีครับคุณน้อง
ครับ
สวัสดีครับหนูมาสั่งข้าวมันไก่เหรอครับผม
ครับ
ครับหนูสั่งข้าวมันไก่กี่กล่อง
กล่องเดียว
กล่องเดียวกินกี่คนครับ
เดียว
คนเดียวเหรอครับ เห็นมากับแม่ไม่เผื่อแม่เหรอ เห็นมากับแม่ใช่ไหม หนูไม่สั่งเผื่อแม่เหรอ อ๋อกินคนเดียวหนูกินประจำไหม
ครับ
อร่อยไหมครับ
ครับ
โอ้โอเคขอบคุณมากเลยเดี๋ยวรอคุณป้าเนาะเดี๋
ประจำเลยเนี่ยโรงเรียนเปิดเทอมนี่
ยวก็จะ ทำเสร็จแล้ว
ประจำ
อ๋อหนูมาซื้อกินประจำเลยเหรอ
ตอนเช้าโรงเรียนเปิดเทอมอ่ะจะขายดีมาก
อ๋อ อ๋อ ขอบคุณครับผมอ่า เลยโอ้มา
แม่ไก่
เดี๋ยวคุณแม่มาจ่ายตังค์ให้ ดูสิใหญ่ไหมกล่องใหญ่เนาะ โอ้เปิดดูข้างในสิครับผม นี่โอ้โหยังใหญ่เลย เนาะอยากไปกินที่บ้าน อ๋อไปกินที่ทำงาน
ค่ะถ้าพี่จะแชร์ลงเฟซบุ๊กอะเขาก็จะได้เห็น
เอาที่นาอ๋อจ้ะ สวัสดีครับ คุณพี่มาจากไหนครับผม
มาจากหนองปิ้งไก่
หนองปิ้งไก่เนาะจ้ะวันนี้ก็มาสั่งอะไรครับผม
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่อ๋อครับผมคุณพี่ซื้อข้าวมันไก่จากร้านแม่ทวินประจำเลยไหมฮะ
เพิ่งมาครั้งแรก
เอาเพิ่งมาครั้งแรกเนาะ
จ้ะ
อ๋อโอเคครับผมงั้นผมขอฝากร้านข้าวมันไก่ของคุณแม่ทวินด้วยเนาะ
จ้ะ
ครับผมร้านนี้รับประกันเลยว่า คุณแม่ทำอร่อยมากเลยครับผมครับคุณแม่กำลังทำให้เนาะ จ้ะ วันนี้คุณพี่สั่งกี่กล่องครับ
สองกล่อง
สองกล่องเนาะอ๋อไปกินกับใครครับผม
กับแฟน
กับแฟนเนาะครับผมอ๋อวันนี้มากับแฟนเนาะ โอเคครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
จ้า
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมพี่มาจากไหนครับผมเนี่ย
อ๋อหนองกองค่ะหมู่10
อ๋อเมืองหนองกองหมู่10เนาะอันนี้ก็หนองกองหมู่4อ๋อมาซื้อถึงที่นี่เลยเนาะครับผมคุณพี่มาซื้อข้าวมันไก่กับพี่เขาบ่อยไหมครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ บ่อยค่ะ
บ่อยเนาะ
ค่ะ
เป็นไงฮะรสชาติข้าวมันไก่
อร่อยค่ะใช้ได้ค่ะ
อร่อยใช้ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมมาซื้อเป็นประจำเนาะ
ค่ะ
ครับก็ฝาก รถ ขายข้าวมันไก่ของพี่เขาเลยเนาะพี่
จ้า
ครับผมก็วันนี้ขอบคุณมากเลยครับวันนี้ก็ซื้อไปกี่กล่องฮะ
ค่ะ สามค่ะ
สามกล่อง
ค่ะ
โอ้โอเคครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้ก็ลูกค้าก็มารับข้าวกล่องข้าวมันไก่ไปแล้วครับผม ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ครับดูครับก็ ร้านข้าวมันไก่นะครับผมก็จะเป็นรถ ผม รถปิกอัพ
เขาเรียก food truck
ต่อ อะไรนะครับ
food truck
อ๋อเป็นรถปิกอัพ food truck
ค่ะเป็นซูซูกิ food truck ค่ะเขาที่เขากำลังนิยมกันนะคะตอนนี้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะเรามีเบอร์เซลล์ให้นะคะ ท่านมีเงิน6,500สามารถออกรถมาใช้งานได้เลยค่ะ
โอ้ครับผม
ดาวถูกค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
อ๋อก็คือรถยี่ห้อนี้ก็คือก็จะมาดัดแปลงมาขายของอย่างนี้
ใช่ค่ะได้ ครบเลยค่ะใน สภาพอย่างนี้แล้วแต่คุณจะไปขายอะไรได้หมดค่ะ
อ๋อครับผม
คือเขาจะตี เคาน์เตอร์ตีอะไรมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ คนที่ว่าว่างงานหรืออยากมีอาชีพเสริมนะคะ มีเงิน6,500สามารถออกรถมา ใช้ได้มาแบบต่ออาชีพของเราได้ ที่เรา จะลงทุนทำอะไรเนาะเศรษฐกิจอย่างนี้เราค้าขายดีที่สุดค่ะ
ครับผม
สามารถมาติดต่อที่ร้านข้าวมันไก่แม่ทวินได้เลยนะคะ ถ้าสนใจ food truck ตัวนี้นะคะซูซูกิ
อ๋อ
food truck ค่ะ
ครับผมโอ้
อ๋อ
ครับผมขอบคุณครับผมก็หากใครสนใจเนาะตามที่พี่เขาบอก รถ ดัดแปลงรถสามารถ ขายของ
ค่ะ
ตามสถานที่ต่างๆได้นะครับผม
ค่ะเคลื่อนที่ได้เลย
ครับ
สะดวกสบาย
นะครับก็ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมอ๋อกว้างขวางมากเลยครับ
นั่งได้สบาย
วันนี้ก็มาแนะนำร้านข้าวมันไก่นะครับผมของคุณแม่ทวินนะครับผม ก็จะเป็น รถข้าวมันไก่ที่เก๋ไก่มากนะครับผม หากท่านใดชอบคลิปแนวนี้นะครับผมตลาดบ้านเรา ช่วยกดติดตามช่วยแชร์ด้วยนะครับผม จะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าพบกับร้านค้าใหม่นะครับผม